พอนับห้าสี่สามสองพวกมึงก็แก่กันเลยนะ เมื่อตะกี้นี้ยังเดินชุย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 
ค่อยๆเดินเด้อ
เฮ้ยแข็งแรงเดินได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวไปเล่นโยคะฝ่าย
อ่าถูกแล้วคืนนี้ เล่นโยคะไฟเสร็จเดี๋ยวเราไปนี่กันเลยพอดีหลานฝากซื้อเสื้อ เจ เอส พี เค เค สยามซอย
ใครถามมึงเนี่ย
อยากบอกไอ้เสื้อเขาดีหลานฝากซื้อเดี๋ยวไปด้วยกัน
ดีดีเสื้อยืดใส่แป๊บเดียวไอ้สัตว์เป็นเอวลอย
อ่าหัวใส่ได้เมียใส่ได้ไง
เออ
หนุ่มๆเอ้ยเดี๋ยวขอสักหนึ่งบทกลอนแล้วกันลองโชว์กันหน่อย แทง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  แทงแทงแทง โอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาพอตลกไอ้สัตว์เหยียบไม่ปล่อยเลย
ตกลงจะร้องไหม
นี่หรือ ที่เขาเรียกผู้หญิง น่ารักจริงๆแม่คนสวยรูปร่างหน้าตา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ร้องลิเกเลยร้องลิเกเลย
กูก็ร้องอยู่นี่ไง นี่หรือที่เขาเรียกผู้หญิง น่ารักจริงๆแม่คนสวยรูปร่างหน้าตาแม่สำรวยสวยซะจนล้นปี อยากให้แม่หล่อนไปยืนเหนือลม และตดให้ฉันดมสักที
เสียงดีเนี่ยดูลิเกจะร้องได้แล้ว เป็นอะไร
ขาหาย ฉันชอบดูลิเก
นี่กูจะบอกให้นะมึงเป็นแม่ยก มึงจะร้องลิเกเพื่ออะไรวะ
โอ้ยกูก็ไม่เข็ดไม่หลาบเอาไปวางไว้ที่เดิม
นี่เป็นแม่ยกลิเกเนี่ยรู้ไหมว่าการรำลิเกเขามีท่ามีทางมีอะไรอ่ะ
ฉันเองก็รู้หมดนั่นแหละก็ดูลิเกมาตั้งนานนมแล้ว
ดูลิเกคณะอะไรมั่ง
สอนรามน้ำเงี้ยวสอนรามน้ำเงี้ยว
รามน้ำเพชร
หยอกหยอกอยากเห็นพวกแกมีแต่รอยยิ้ม
รอยยิ้ม รอยยิ้ม
เลยเป็นคนแก่
นี่แต่ว่าแต่ว่ายายหลุยนี่หน้าใหญ่นะ
ทำไม
จ้างสอนรามมาเล่นเลยนะ
นั่นน่ะสิได้ป่านนี้ยังไม่มาเลยเนี่ย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนุ้ยนี่เอามาจากซาฟารีเหรอเขาไม่มีโชว์เหรอวะเนี่ย
อันนี้ไงมา
นี่ วันนี้นะท่านจะตั้งใจเลยว่าจะเอาพวงมาลัยมาให้พ่อสอนรามเขาพวกแกไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะ
อ้าวสวัสดีคุณชูชัย
เออมาเดี๋ยวนี้มางานวันเกิดฉันก็เว้ย ไม่ใช่นี่เอาพวงมาลัยนี่พวงมาลัย
แล้วเอาอะไรมาเนี่ย
Limited Edition นี่
จากไหนเนี่ย
จากร้านชวนชื่นช็อป
อ๋อที่เขาขายยางเหรอ
ใช่
ชวนชื่นหรือชวนช่วย
ชวนช่วยอะไรอ่ะ
เห็นบอกว่าเอายางมือสองมาขายลูกค้า
มือสองพ่อมือสาม เฮ้ย นี่เดี๋ยววันนี้จะมาคล้องมาสอนรามเขา
เอาอันนี้เลยนะ
อันนี้เลยแล้วบอกเขาวันนี้จ้างเขาพิเศษบอกให้เล่นเรื่องสนุกสนุกเรื่องใหม่ๆเรื่องที่ทุกคนติดในทูมูฟ
YouTube
เออนั่นแหละ
เล่นเรื่องอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เกียร์ตาลอยสัตว์
คือ อันนี้กูส่งไปมึงก็ต้องตอบแล้วแต่เรื่องอะไรไม่ใช่ เออ คือยังไงนึกถึงยอดล้านหรือไงเวน
กูจำได้กูว่าพูดแล้วนี่
เขาเล่นเรื่องอะไรอีหลุย
เอาวันนี้เขาเล่นเรื่องพิเศษ
เรื่องอะไร
เขาเล่นเรื่องอภิรดีบางออนนภา
อะไรอภิดีบางออนนภา
แก้วหน้าม้าไงอีควาย
แก้วหน้าม้าก็บอกแก้วหน้าม้าแหมอภิรดีบางออนนภา
พูดให้มันวัยรุ่นเว้ย
เอ้าแล้วอย่างไข่เยี่ยวม้าในใครพูดยังไงอะ
ก็อันทะปัสสาวะอาชา
อันทะกะไข่
อ่า
เยี่ยวกะปัสสาวะอาชากะม้าไข่เยี่ยวม้า
อ่า
เฮ้ยรู้จักราชาศัพท์พูดได้หมดเลย
โอ้ยรู้รู้หมดทุกคำแหละ
แกจะเก่งเท่าเพื่อนฉันเป็นไปไม่ได้หรอกเอ้า
ไอ้มันเก่งขนาดไหน
โชว์เลยให้มันรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคอลิเก
อ่า
กระโดดร่มเขาเรียกอะไร โอ้ทำเป็นเก่งเอ้า กระโดดร่ม
พระเนตรพระโอษฐ์อะไรไม่มีเลย
โชว์กระโดดร่มอะไร
โดดร่มอ่าทรงอ่าทรงพระเวหาจำ
แต่ตัวพระเวหาจับแล้วอย่างขึ้นบันไดเลื่อน
ทรง พระอัพสแตร์
เอาดิอย่างนี้ดีกว่าถ้าบอกแกนะจะเปลี่ยนยางทำอะไรก็ไปที่นี่ชวนชื่นช็อปก็เลยตอนนี้
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่เรียบของสองโน่นนี่แต่ว่าร้านเขากำลังจะเติบโต
พูดเรื่องเติบโตกันอยู่หรือเปล่าคะ
ฮะ
ไปไหน
อะไรลูก เออ
พูดเรื่องเติบโตกันอยู่หรือเปล่าคะ ขอบอกเลยนะคะ ถ้าเป็นฤดูการเก็บเกี่ยว คงไม่มีเกษตรกรคนไหนอยากให้ผลผลิตของตัวเองน้อยกว่าไร่อื่น หนูขอแนะนำปุ๋ยสูตรเด็ดครองใจมหาชนทั่วไทยอย่างปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด พืชผลล้นคันครองใจมหาชน ได้ผลผลิตดีกำไรงาม ตอบโจทย์ทุกความต้องการของทั้งพืชพันธุ์และเกษตรกรไทยเลยค่ะ
โอ้โหมันจะได้ผลผลิตดีมีกำไรขนาดนั้นเลยเลยหนู
แน่นอนค่ะคุณแม่ เพราะในถุงประกอบด้วย พลังหนึ่ง เม็ดสีเขียวมีไนโตรเจน ที่ละลายน้ำง่าย พืชสามารถดูดใช้ได้ทันที ช่วยให้พืชโตไว ใบเขียวเร็ว พลังสอง เม็ดสีน้ำตาล มีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ในเม็ดเดียว ทำให้พืชเขียวนาน ได้รับธาตุอาหารสม่ำเสมอ ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตในทุกๆส่วนของพืช และยังปลดปล่อยธาตุอาหารได้ต่อเนื่อง ใช้ได้ทั้งต้นข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และพืชผักต่างๆ วิธีใช้สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ปุ๋ยตรามงกุฎ หรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามแอดมิน ปุ๋ยตรามงกุฎได้เลยนะคะ
ช่วงนี้มีเพจปุ๋ยปลอมมิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูก อย่าหลงเชื่อนะคะคุณแม่ ปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะ
ตอบโจทย์ความต้องการใช้งานง่ายแถมยังได้กำไรอีกงั้นจัดมาให้แม่เลยนะลูกนะเอาสิบตันลูกเดี๋ยวแม่จะเอาไปให้เพื่อนๆแม่ยกเขาได้ไปแจกพวกลิเกเขา
จัดไปเลยค่ะคุณแม่
ไปเดี๋ยวเอาไปคนละตันละตันนะ มานั่งนั่งให้ดีๆลิเกจะเล่นแล้วมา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  มาแล้ว
โอ้ย
ผู้หญิงอะไรเสียงใหญ่เหลือเกิน
โอ้ โอ้ย
เอาเป็นไรลูก
อะไรอะ
นั่งทับไข่ตัวเอง
ผู้หญิงบ้าอะไรมีไข่
ก็ตัวเมียไงมีไข่
นั่งลึกไปหน่อย ตาออกมาหน่อยนึงลูก ทัศมาลี หลงรักพระปิ่นทอง แต่ว่าพระปิ่นทองไม่มาหาทัศมาลีเลยทัศมาลีเนี่ยเป็นกังวลว่าพระปิ่นทองเนี่ยจะไม่รักทัศมาลีแต่ว่า ทัศมาลีเนี่ยคิดได้อย่างหนึ่งว่าไม่ได้เล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้มนต้องได้ด้วยคาถา ไม่ได้หมาฟันแมว ไม่ได้แมวเอาต้อยไม่ได้ต้อยเอาต่อยไปต่อยเป็นติม เป็นติม
หนูหนูทำไมถนัดออกเดี่ยวว่าเอาใครมาคู่ก็ได้
เขาได้อยู่
ดูมึงเครียดๆยังไงไม่รู้
โอ้ยนี่เล่นของด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องหาแม่หมอวาสีแม่หมอวาสีแม่หมอวาสี
มากันเยอะสิวันนี้
แม่หมอวาสีอยู่ไหนมาทำเสน่ห์ให้หน่อย
ไหนเรียกขนาดนี้ยังไม่ออกมาอีก
ไม่ออกมาแล้วลูก
เรียกขนาดนี้ไม่มาสักทีแล้ว
เอามาเกี่ยวแล้วกับแม่แล้วลูก
ช่วยฉันหน่อยจะจำแม่หมอ
ว่าไงครับคุณแม่
ทำเสน่ห์ให้พระปิ่นทองมาหาฉันที
โอ้ยไอ้เรื่องทำเสน่ห์นั้นไม่ยากหรอกค่ะดิฉันทำให้นะคะอันนี้เดี๋ยวจะสอนให้มันต้องทำเองค่ะฉันบอกได้แค่คาถากับวิธีทำค่ะนี่ปุ๊บแล้วเราก็ต้องท่องคาถากูจะทำโหงล่อนมังกรลำกูจะทำให้มึงรักให้มึงหลงอีวับแค่วับอีหนืดอีหนืดอีซ่าอีซ่า นี่ ทำแค่นี้อ่ะลูกลูกทำดิ
หงล่อนมังกรลำกูจะทำให้เขารักกูจะทำให้เขาหลง บอกครอบวับเชวับกูหนึ่ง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 
อ่า
อีหนืดอีซ่า
ทีนี้แหละเราก็ไปให้เขาดื่มเขาก็จะหลงรักเรา
อ๋อ
แค่นี้เองลูกอ่ะ สอนรามจะมาแล้ว
มึงไม่นั่งนู่นนะ
ไม่คุยกับเราซะด้วย
พระปิ่นทอง พระปิ่นทอง มาเย็นๆกินน้ำเหนื่อยๆหน่อย
มานี่เหนื่อยกินน้ำเย็นๆก่อน
เหนื่อยๆกินน้ำเย็นๆ
โอ้ยโอ้ย
เป็นไรเจ้าคะ
ดีดดีดดีด
กินน้ำก่อนเจ้าค่ะทัศมาลีเองจำได้เปล่า
อืม กินขนาดนี้ต้องมีห้าเม็ดอย่างต่ำ
เป็นไงพระปิ่น โอ้มีสิ สิ พระปิ่นอย่ามัวช้าเลยเราไปสมสู่กันในถุงปุ๋ยเถอะ
ร่วมรักร่วมรัก
ร่วมรัก
ทัศมาลี
จ้าพี่
ฉันรักเธอ
จ้าฉันรู้เพราะฉันทำเสน่ห์
หนูทำเสน่ห์ให้ไอ้เฮียในหลงเนี่ยนะ ไอ้นี่เอาม้าล่อก็น่าจะได้แล้ว
ไม่มีลำม้าเจ้าค่ะ
ชาตินี้ทั้งชาติ
ไม่
ฉันจะรักเธอคนเดียวทัศมาลีเมียพี่
นี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้าคะทัศมาลี
อะไร
นี่เธอเป็นพระคู่มั่นของพระปิ่นทอง อย่าบอกนะว่าเธอทำเสน่ห์เล่ห์กลใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
โอ๊ย ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเขามารักฉันเองโอ๊ย โอ๊ยเหี้ย รำคาญเนี่ยเอาเอาพอประมาณ
ทัศมาลีฉันขอให้เธอถอนเสน่ห์เล่ห์กลเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันไม่ถอน
เธอจะถอนหรือไม่ถอน
ไม่ถอน
ถ้าเธอไม่ถอนจะได้เห็นดีกัน
มา
เห็นมอมหัว พระเป็นมณีช่างสิ้น ศรัทธา
อย่าไปสนใจนะ
ไม่สน
มาลอง นางเมีย ใจกา มารุมเรื่อง การเกลียว อย่างนี้ต้องใส่หน้า แล้ว
กลับไป
เป็นม้าแก้วพา ชี เรื่อง มนต์เสน่ห์แค่ นี้เป็นเรื่องที่ขี้ ประติว เปลี่ยนจากมณี คนงามเป็นสอนรามต่อคิวเราจะได้เห็นดีกัน
ไปไหนก็ไป
ไปเดี๋ยวนี้มานี่
พระปิ่นทองเป็นคนฉันคนเดียว
แก้วหน้าม้า
ไม่มันไปอย่างนี้
น่าเกลียด
หม่อมแม่แก้วมาแล้วจ้าแก้วต้องมาเปลี่ยนตัว รีบมาช่วย หม่อมผัว
เจ้าพี่ลำหน่อยสิ
ต้องเปลี่ยนตัวช่วยติว เอ็งทำเสน่ห์ อาถรรพ์เป็นทอง ให้ผัวหุนหันเฮียมโหด อียิงชั่ว ไปไหนแล้ว เป็นทอง อียิงชั่ว ใจโฉดให้กูโกรธ กูกริ้ว จะตัดหัวมึงมาร้อย
เอาไง
ให้เหมือนปลาสร้อย ปลาซิว นี่มันอะไรกันเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
นี่เมียฉัน
มาเนี่ย
สมาลี นี่ทำเสน่ห์ใส่พระปิ่นทองเหรอ
ไป
พระปิ่นทองเขาเป็นผัวฉัน
ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ใคร
เขาเป็นผัวฉันรู้ไหมทำไมใต้ตาเขาถึงดำขนาดนี้
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าเขาดูดม้าไง ไปพระปิ่นทอง ไปเติมเจ้าค่ะ
ไม่
อะไร มานี่
พระปิ่นทองเลิกอูดม้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะฟังนะ
อะไรเจ้าค่ะ
สภาพอย่างกูยังแย่งกันอีกเหรอ
อย่าอำตัวเองเจ้าค่ะเจ้าพี่หล่อ
ตอนนี้ปุ๋ยยังสภาพดีกว่ากูอีก
ปุ๋ยนะเขาดีอยู่แล้ว
พระปิ่นทอง ทำไมมันเอาอะไรมาล่อฮะแค่เม็ดสองเม็ดเนี่ยต้องมาหามันเลยเหรอเจ้าค่ะกลับไปกับแก้วไปเดี๋ยวซื้อปุ๋ยให้ดูด ไปไหมเจ้าค่ะ
ไม่
ต้อง
ฉันไม่ได้รักเธอ
ทำไม ทำไมทำไมทำไม
กูได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย เล่นกับกูขนาดเนี้ย
นี่แก้วไอ้เจ้าค่ะพระปิ่นทอง
แก้ว กลับไปซะกลับไปเธอกับฉันเลิกกัน
พระปิ่นทอง ทัศมาลีทำคุณใส่ใช่ไหม
อย่ามาชี้หน้านะ
ทำไมทำไมจะชี้ไม่ได้
อย่ามาชี้นะ
ทำไม ทำไมจะชี้ไม่ได้
สู้สิลูกสู้เขา
ทำไมแก้วจะชี้ไม่ได้ฮะมานี่ มันเป็นยังไง
แก้วมึงมึงเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เล่นเสียง
ใครทำเสน่ห์
ไม่มีใครทำเสน่ห์ทั้งนั้นฉันรักฉัน
มันต้องมีมันต้องมีคนทำเสน่ห์ใคร
ฉันไม่ได้ทำ
และใครเป็นคงทำและใครเป็นคงทำ
เป็นไงแม่หมอ
คงนี้หายแพนเค้ก
แม่หมอวาสี ทำเสน่ห์พระปิ่นทองใช่ไหม
นี่
เอาเลยแม่แก้ว
พระปิ่นทองช่วยแม่ด้วยลูกจัดการมาเลยลูกไม่ต้องกลัว
ช่วยอะไร
ถ้ามาไล่ออกจากคณะเดี๋ยวแม่ให้ไปถอดยางอยู่ที่ร้าน
โอ้โห
จัดการมาเลยลูกนี่ยังไง
กลับไป
ฉันไม่เกี่ยวเขาจ้างฉันจ้ะ
ไม่งั้น ฉันจะฆ่าเธอจัดการเธอด้วยคุณโต้เล่มนี้
อีโต้
ไม่เรียกอีเจ้าค่ะมันหยาบคายเจ้าค่ะ
มุกนี้ใช่ไหมที่พี่เหน่งให้มา
โอ้ให้แล้วไม่มีอะไรเล่นเลย
ปล่อยพระปิ่นทอง ไม่ปล่อยอย่างนั้นเหรอไม่ปล่อยอย่างนั้นเหรอ
ไอ้สัตว์อย่าหาเรื่องตายลุกขึ้นมา
จะปลุกกูขึ้นมาอีก
นี่ปล่อยพระปิ่นทองเดี๋ยวนี้พระสมาลีไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอพระปิ่นทองกลับมา
ทัศมาลี อย่า อย่า เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยอีเหี้ยนี่ตายตอนไหน
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ